เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมอีกครั้งแล้วนะกับผม Chuunibyou PEACH อยู่เกม LEGO Star Wars Skywalker Saga กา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 นี่เนี่ยพังแม่งธงจากวงจังหวัดอะไร มา เอ้ยต้องเล่นเป็นเวเดอร์สิ เพราะเวเดอร์เป็นเจ้าของที่แห่งนี้นะครับเออเขาต้องนำเราอยู่แล้วไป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 
Greetings, Lord Vader.
Step aside.
ยินดีต้อนรับลอร์ดเวเดอร์หลบไปใครจะคุยกับจักรพรรดิ
I wish to speak to the Emperor.
Sorry, sir. The Emperor specifically said to only allow the Skywalkers into the throne room. I've never heard of them, but they must be around here <laughs> somewhere.
เขาบอกบังคับเออให้เอาสกายวอล์กเกอร์เข้าได้นั้นก็กูเนี่ยสกายวอล์กเกอร์สองคนเลยเนี่ยไอ้ควายเอ้ย เฮ้ยกูไม่เห็นใครควายเท่ามึงจริงเลยนะเออ ลงลง อ่า เรียบร้อย
Wait. Uh-oh. Have I been sleep unlocking doors again?
โอ้ข้า เปิดประตูเองอีกแล้วเหรอเนี่ย
I can't keep doing this.
ข้าทำงี้ต่อไปไม่ได้นะ
Hmm. I'd forgotten we increased security down here. Yet another.
รู้สึกเหมือนข้าจะลืมว่ามันเพิ่มระบบความปลอดภัยที่นี่นะ
Where did that other trooper get to?
ต้องตรงนั้นอีกโอเค
What was that?
เปิด เปิดตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ต่อ มา ได้เวลาเปิดประตู ซ้ายซ้ายขวาซ้าย สวย ไปเลยเวเดอร์ โอ้โหเขาคำนับเราด้วยนะ Jesus เลเวลสุดท้าย ตัดเลเวล
By now you must know your father can never be turned from the dark side. So will it be with you.
เอาวะ เจ้าคิดผิด
It was I who allowed the Alliance to know the location of the shield generator.
ข้าเป็นคนบอกให้เขา รู้ถึง
It is quite safe from your pitiful little band.
ตำแหน่งพวกนั้นเอง ช่างเป็นพวกที่น่าสมเพชจริงๆ
All groups assume attack coordinates. It's a trap!
โอ้มันเป็นกับดัก
Witness the firepower of this fully armed and operational battle station.
เอาว่ะขิงอีกแล้ว ว่ะ
Fire at will, Commander.
เฮ้ย เชี่ย
That thing's operational.
มันทำงานแล้ว
Good.
เยี่ยม
I can feel your anger.
ข้าสัมผัสได้ถึงความโกรธแค้นของเจ้า
Strike me down with all of your hatred, and your journey towards the dark side will be complete.
โจมตีข้าด้วยความเกลียดชังทั้งหมด และเข้าด้านมืดเพื่อบรรลุ <laughs> ไม่รู้อะไรซะแล้ว
Use your aggressive feelings, boy.
ใช้ความโกรธเกรี้ยวของเจ้าเจ้านุ่ม เออเออเออพ่ออะพ่อก็พ่อเออ ดาร์ธเวเดอร์ มาเจาะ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 นี่นี่คือ combo ของสกายวอล์กเกอร์
You couldn't bring yourself to destroy me before, and I don't believe you'll destroy me now.
เอ้ยเออ
You underestimate the power of the dark side.
เอ อ มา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 ดิเอาดิเอาดิ พ่อก็พ่อเหอะพ่อก็พ่อเหอะ เออเออเออ
Do it.
โอ้ยโอ้ยกดที่ขวาไม่ติด มา
So much anger. I can
ความโกรธเกรี้ยวข้าสัมผัสมันได้โอ้ยไอ Emperor นี่ก็พูดจังเลย เอาว่ะ มา
I feel the good in you, the conflict.
ข้าสัมผัสได้ถึงความดีในตัวท่าน
There is no
ท่านสับสน
conflict.
เออหลบได้ เฮ้ยหลบได้
Duck.
เออ ใช
Yes, yes.
่ ใช่
Give yourself to the dark side.
เข้าสู่ด้านมืด
It is the only way to save your friend.
มันเป็นทางเดียวที่ช่วยเพื่อนเจ้าได้
To save your
ช่วยน้องสาวเจ้า
sister.
ใช่
Yes,
ความคิดเจ้าเริ่มทรยศ
your thoughts have betrayed you.
เจ้าแล้ว
Enjoy the darkness, do we, son? I have you now.
เอาอะ ข้าเห็นเจ้าแล้ว มา เมื่อกี้มี stealth ด้วยอย่างเจ๋ง เฮ้ยย่อ มันจบแล้วพ่อ เออ เอาดิ เอาดิ ฮึบ มา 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 เออ เฮ้ยหลบได้ มาดิมาดิพ่อมาดิ เฮ้ยอ่ะ มือพ่อพ่อพ่อก็ไม่เว้นเอ้ยเออเออเออ หลบได้ฟอสพ่อแข็งแกร่งเหรอ เฮ้อ
A twin sister. If you will not turn to the dark side, perhaps she will.
น้องสาวฝาแฝด ถ้าเจ้าไม่กลายเป็นด้านมืดบางทีนางอาจจะทำได้ไม่มีทาง เออเออ เออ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 ตัดแขนกูดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Now,
ทีนี้ เติมเต็มโชคชะตา
fulfill your destiny
ของเจ้า
and take your father's place in my side.
แล้วก็เอาที่ของพ่อเจ้ามาแทน
I'll never turn to the dark side.
ข้ามีวันเข้าด้านมืด
Jedi,
ข้าเป็นเจได
like my father before me. So be it,
เหมือนกับพ่อข้า
Jedi.
งั้นก็จงเป็น เจได <laughs> เล่นมุกนี้อีกแล้ว อย่าเออพ่อได้โปรด เอาว่าพ่อตันฟอสให้ว่ะ
Mm-hmm.
อ่าฮะ
I expected nothing more from the pathetic Skywalker.
พาบัน ทีน คงคาดหวังอะไรไม่ได้กับไซวอลเกอร์ที่น่าสมเพช ด่ากูเหรอด่ากูเหรอฮะ ด่ากูเหรอ
We shall see. Enough! I am tired of your insolence.
ข้าเบื่อกับความโง่เง่าของพวกเจ้าแล้ว
Guards, destroy these treasonous cowards.
เออ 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 มาดิ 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 ดาร์ธเวเดอร์ ในสุดก็ได้เล่นดาร์ธเวเดอร์ เออ เออ combo ไม่มันเลยดาร์ธเวเดอร์ เออ ตาน ตานสายฟ้า ช็อตแม่งกลับไป เออ เออ เอาดิ เอาดิ แบบ แบบที่เมดวินดูทำกับเองอะอะ เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เออ โอ้ย เจ็บ มา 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 เฮ้ย เฮ้ย ฮืบ โหแม่งโดน สายฟ้าพาทันทีนพาพันทีน จื้อปุ๋ยหลบไม่ทันอีก เล่นสกายวอล์กเกอร์แหละดีละ เออ ช็อตเหรอช็อตเหรอ เอาคืนไปพาพันทีน เออเออเอาดิ มา มันเป็นจุดจบของเจ้าแล้วพาพทีน
Stop this petulant behavior. You
เออ
beaten.
มา มา มา
Your feeble skills are no match for the power of the dark side.
เปี้ยง เอาเหรอ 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 เออ เออ ดองกี้พาบันทิน เออ
Help me take
ลุกถอดหน้ากากพ่อที
Tell your sister.
บอกน้องสาวเจ้า
You were right.
เจ้าพูดถูก
Got to save you.
You
ข้าต้องช่วยท่าน
have.
เจ้าช่วยข้าแล้วลุก เออ
The shield is down. Commence attack on the Death
โล่ล่มแล้ว
Reactor.
โจมตีเดสตาร์ ปิ้ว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 ดีอ่ะ ตูม ปะคุ้มปะคุ้ม ตูม เจ็บคอ เออ สวยงาม งดงามจริงๆก็ Millennium Falcon กูล่วงละ
Luke wasn't on that thing when it blew.
He wasn't. I can feel it.
ลุกอยู่นี่ไง
All right. I understand.
โอเคเข้าใจ
I won't get in the way.
ข้าไม่ขวางเจ้าหรอก
It's not like that at all.
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
He's my brother.
เขาเป็นน้องชายข้า เออ ดูดูหันเต้นหันเต้นเออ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 ชอบหันเต้นอ่ะหันเต้น เอาว่ะ จบ โอ้ จริงๆนะ มันควรจะจบบริบูรณ์แต่ภาคนี้แล้ว จริงๆ มันไม่ควรมีเลยไอ้ Force Awakens นะครับไอ้ Pre-sequel หาเลยนะแม่ง ไม่มี มันไม่ควรมี ควรจะจบตั้งแต่ภาคนี้ มันไม่ควรมีเลที่ตอนท้ายเสือกใช้ชื่อสกายวอล์กเกอร์มันไม่ควร <coughs> ใส่ลมไปหน่อย ก็ไม่รู้ใครชอบอะไรนะ แต่ว่าผมว่าหนังสามภาคสุดท้ายไม่สนุกเอาซะเลยนะครับ แค่ดูเอ่อ Force Awakens ผมก็ไม่อยากดูแล้วนะครับ ซึ่ง <sighs> มันเป็น sequel ต่อไปที่ผมจะต้องเล่นนี่เอง ไม่นะ ไม่ ไม่ ผมไม่อยากเล่นเละ ผมไม่อยากเล่นเละผมเคยกินเละแต่ผมไม่อยากเล่นเละ